พระโหราจารย์ได้เล่าเรียนและจำสืบต่อกันมาว่า ชายหญิงใดที่เกิดปีจอ เป็นธาตุดิน ชนสาเป็นผีเสื้อผู้หญิง มิ่งขวัญสถิตอยู่ที่ต้นสำโรงและกอบัวหลวง ท่านผู้เกิดปีจอ สิริสิงอยู่ที่เข่าขวาของพระพรหม พระพุธเป็นปาก ท่านว่าเจรจาพาที เป็นผู้ใหญ่น่านับถือ รักษาวาจาสัตย์ ยึดมั่นหลักศีลธรรม พูดคำใดเป็นคำนั้น เป็นที่รักของคนทั่วไป มีคนเกรงใจในคำพูดมาก ถ้าเป็นนักบวชจะได้เป็นสมภารเจ้าวัด เป็นนักประชาสัมพันธ์จะมีชื่อเสียง พระศุกร์เป็นใจ ท่านว่ามีจิตใจกล้าหาญ มีความคิดรอบคอบ สุขุม ชอบอาสาเจ้านาย ทำงานสิ่งใดๆได้ดี เพราะมีจิตใจเป็นสมาธิ มีอารมณ์ลึกซึ้งเก็บความรู้สึกทางเพศได้ดีมาก พระจันทร์เป็นที่นั่ง ท่านว่ามักมีจิตใจกังวลเรื่องที่อยู่อาศัยที่ทำมาหากิน เป็นชายมักมีเมียหลายคน เป็นหญิงมักอาภัพผัว หาเลี้ยงตัวเองลำบากมาก พระพฤหัสบดีกับพระเสาร์เป็นมือ ท่านว่ามีเชิงฉลาดในการงานที่ใช้ฝีมือ ถนัดในงานช่างศิลปวิทยา เล่าเรียนได้ดีมาก หากศึกษาทางแพทย์ วิศวกรรม วิทยาศาสตร์ หรือช่างทางยนต์กลไก จะก้าวหน้าไปไกลมาก เป็นชายมักเป็นนักปกครอง เป็นแพทย์ ครูอาจารย์ ถ้าเป็นหญิงมักเป็นนักสังคมสงเคราะห์ พยาบาล นักประชาสัมพันธ์ พระอาทิตย์กับพระอังคารเป็นเท้า ท่านว่ามักชอบเดินทางไกล มีที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่งแน่นอน จะลำบากกังวลเกี่ยวกับครอบครัวที่อยู่อาศัย อาสาเจ้านายหรือสละตนเพื่อส่วนรวมดีมาก ท่านผู้เกิดปีจอ ถ้าเกิดเวลากลางวันมิสู้ดี จะลำบากในวัยเด็ก แต่วัยใหญ่ใกล้ชราจะสุขกายสบายใจมาก หากเกิดในเวลากลางคืน ท่านว่าจะมีเกียรติยศชื่อเสียงในหน้าที่การงาน ทั้งส่วนรวมและส่วนตัว ได้แก่ปางพญาโปริศาจชอบกินเนื้อมนุษย์จนเขี้ยวงอกดุจยักษ์ ถูกเขาขับออกจากนคร ท่านผู้เกิดปีนี้ เมื่อไปอยู่ถิ่นฐานบ้านเมืองใด ก่อนขึ้นบ้านใหม่ควรเอาดอกบัวหลวงบูชาหิ้งพระก่อนจึงจะดี และจะเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวของญาติพี่น้องของตนด้วย